โอเค ตอนนี้เนี่ยผมกำลังจะทำเผ่า วี สี่ ถ้าเกิดว่าผมชนะเผ่า วี สี่ ครั้งนี้ไปได้เนี่ย ผมก็จะมีเผ่า วี สี่ tier สิบ ซึ่งตอนนี้เนี่ย โอ้โห คนรอทำเผ่าโคตรเยอะ รวมถึงไอเสือตัวนี้ด้วยเนี่ย ไอเสือตัวนี้เนี่ยไม่รู้มันจะแย่งผมหรือเปล่านะ ซึ่งฝั่งอื่นเนี่ยเขาก็มีประมาณ สี่ถึงห้า เผ่า และคืนนี้เนี่ยก็จะเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง ซึ่งผมมองว่าผมเนี่ยจะต้องชนะนะ เฮ้ย ตื่นเต้น ซึ่งผมเนี่ยก็จะไม่ reset แน่นอน เพราะว่าผมเนี่ยต้องการเป็นอย่างมาก นี่น่าจะเป็นไอเสือเวียดนาม ไอเสือเวียดนามเดี๋ยวมาเจอกับเสือไทยดิ มันบอกผมว่า you noob ไอเสือเวียดนาม เดี๋ยวก่อนทำเผ่าเสร็จก่อนเถอะจะไปท้ามัน พี วี พี เดี๋ยว เฮ้ย มาถึง สาม สอง หนึ่ง go เลย เฮ้ย ผมได้ว่ะ เฮ้ย ผมได้ ตอนนี้ผมก็ต้องตีไอตัวเจ้าทะเลให้ตายก่อน เป็นบททดสอบของเผ่าฉลาม โอเค แตก อือหือ อยู่กันเพียบเลยว่ะ โอ้โห พระสองตัว อือหือ แล้วก็ผลประตูหนึ่งตัว โอ้โห เฮ้ยห้าคนว่ะ อย่างตึง ห้าคนหลุดเข้ามาทำเผ่า พระสามตัว โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โกงโกง มีคนโกงเปล่า เฮ้ย มีคนใช้โปร โอ้โห เออ เออ ต้องกระโดดปีนต้นไม้ขึ้นไป ทีละขั้นสองขั้น เข้าไปใหม่ เฮ้ย ทันเปล่า รอก่อน รอก่อน รอด้วย รอด้วย มา ได้ อีกรอบนึง เจอกันอีกแล้วนะ โอเค มา สามคน พระสองคน กับเสือหนึ่ง ปล่อยให้เขาสู้กันไปก่อน เฮ้ย พระชกกันอ่าแล้วผมก็ใส่มั่วแล้วตอนนี้ มีเท่าไหร่ผมใส่ไม่ยั้ง แล้วก็กดเปิดเผ่า หืมไอ้พระเผ่ากูล สู้มันได้ป่าวะเนี่ย เฮ้ย พระ ขอเหอะ ขอเหอะ เออ ไม่รู้ผมโชคดีหรืออะไรนะ แต่ว่าผมได้อ่ะ นี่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 วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว วิ่งตามแสงไป แสงสีฟ้าเฮ้ย ตื่นเต้น ไหนดูสิ โอ้โห นี่ไง tier สิบแล้วนะ tier สิบนะเนี่ย tier สิบผมจะไม่เปลี่ยนเฟืองละ ผมจะใช้เฟืองสีฟ้าสองอัน เฟืองสีแดงหนึ่งอัน yes yes ได้แล้วเว้ยวู้โคตรดีใจอะน้องถามว่าจริงเปล่า ผมว่าจริงดิจะโกหกทำไมไอ้น้องบอกผลเสือทำง่ายมันไม่ได้ง่ายน้อง แล้วแต่ฝีมือครับอีไปดีกว่า สุดหล่อเราได้เผ่า tier สิบแล้ว โปรดเอาผลไม้ดีๆมาให้ฉัน Random Fruit Bye อะไรเนี่ย อะไรของใครมาโผล่ตรงนี้เนี่ย โอ้โห มึงขัดลาภ เออ ได้ผลช็อปเลย ผลบาร์กี้ โอเค แล้วเพื่อเป็นการฉลองนะ ฉลองที่ผมได้เผ่า tier สิบแล้ว ผมจะไปที่โลกสองนะ ไปช่วยน้องๆในการทำอะไรที่พวกเขาต้องการ ผมจะช่วยเขาไม่ว่าจะให้ผมทำอะไรผมก็จะช่วย ถึงท่าเรือและ talk yes โอเค ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในโลกที่สอง แล้วก็หวังว่าจะมีอะไรให้ผมทำนะ มีคนบอกว่าช่วยแบกดันแสงหน่อยสองรอบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ใครวิ่งตามมาเนี่ยหมาคิซุเนะหรอ วิ่งมาแบบนี้เนี่ยไม่ได้มาดีแน่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแรงเหมือนกันนะ มันเปิดเผาแล้วมันเปิดเผาแล้วหนีก่อนหนีก่อนมัน skill โคตรแรงเลยหมาคิซุเนะเนี่ยหมาจิ้งจอกนะหมาจิ้งจอก ขอเปิดเผามั่ง อืม อืม เออแค่นั้นแหละเราจะช่วยคนมีอะไรให้ช่วยบ้างขอผลแสงเหรอโอเคมามาได้เลยผลแสง นี่คือการช่วยเหลือคนครั้งแรกเรียบร้อย โอเคไอ้น้องคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าขอให้ช่วยเทกับเขาหน่อยเขามีผล Quake Fruit หรือว่าผลสั่นนะก็บอกเอาผลอะไรก็ได้ได้เอาผลสไปเดอร์แมนไปถือว่าเป็นการช่วยไหมอ่ะน่าถือว่าเป็นการช่วยแล้วกันนะโอเค trade complete เหลือแปดครั้งลุยกันต่อนี่ผมก็จะพิมพ์ไปเลยนะมีใครต้องการความช่วยเหลือ ทำอะไรครับน้องก็บอกจะให้ช่วยลงดันนะตอนนี้ก็ต้องไปที่เกาะร้อนเกาะเย็นอีกครั้งกระโดดกระโดดกระโดดว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำปีนบันไดปีนบันไดปีนบันไดน้ำแข็ง trade start โอเคเข้ามาละโจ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 ะเกาะแรกผ่านไปไปเกาะที่สอง โชะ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 เกาะที่สองผ่านก็ไปเกาะที่สามโชะโชะโชะโบะเปิดเผา โชะโชะโชะโบะเข้าให้เกาะที่สามผ่านก็ไปเกาะที่สี่ เกาะที่สี่ผ่านแล้วก็ไปเกาะสุดท้ายไอ้บอสเองหัวเดียวกระเทียมรีบขย่ำโฮ่เข้าไป เรียบร้อยตอนนี้ผมช่วยไปแล้วสามภารกิจเราช่วยคนต่อไป อ่ะน้องคนนี้ก็ต้องการความช่วยเหลือนะจะให้ช่วยอะไรครับขอผลสายฟ้าไม่รู้มีหรือเปล่านะขอผลสายฟ้าสายฟ้านี้หรือเปล่าผลนี้หรือเปล่าไม่น่าจะใช่นะผลลัมเบอร์ไม่มีครับขอผลประตูโอ้โห ผมต้องต้องช่วยคนแล้วผมจะต้องให้ผลประตูแลกกับผลกาวิตี้โอ้โห เอาไปเอาไปถือว่าช่วยน้องๆเข้าไปละกันนะสามสองหนึ่งเรียบร้อยโอเครอช่วยคนอื่นต่อไปตอนนี้ก่อนจะไปช่วยคนอื่นนะโรงงานเกิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผลประตูใจเย็นนะอย่าพึ่งนะเอาเฮ้ยมันเปิดผมแล้วว่ะเปิดผมผมต้องเอามั่งเอามั่งมาเอามีคนตายไปหนึ่งตายด้วยน้ำมือของผมเองขอโทษนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้เปล่า เฮ้ยผมได้ผลน้ำแข็งอ่าเราจะใช้โอกาสนี้แหละใครอยากได้ผลน้ำแข็งบ้างไอ้น้องคนเดิมเหรออืมกระโดดดองดองเจ้าอีกแล้วเมื่อกี้เพิ่งเอาผลประตูไปนะให้คนอื่นบ้างเอออ่าไอ้คนนี้นะเลเวล หนึ่งพันห้าร้อย ถือว่าเป็นการช่วยคนโอเคน้องเข้าไปแล้วนะ มันมีน้องคนหนึ่งที่ชื่อว่าอินดานะเขาบอกว่าเขาต้องการผลไม้ที่ดีผมก็ถามว่าอันไหนเหรอแล้วเขาก็บอกว่าอันไหนก็ได้อันไหนก็ได้เหรอผล love ละกันผล love แล้วก็ผล น้ำแข็งใช้ พี วี พี ได้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องเขาบอกว่าให้ผมเนี่ย reset barrier แล้วก็ ghost เพื่อที่เขาเนี่ยจะได้ trade กับผมได้ reset ต่อไปก็คือผล barrier reset เข้าสู่กระบวนการ trade กดตกลง โอเค เรียบร้อย คนนี้เขาบอกว่าอยากได้ผลแสงเหรอ ใช่เปล่า อ่ะ ลองดูซิ ผลแสงแล้วก็ rubber โอเค การช่วยคนครั้งที่เจ็ดโอเค เรียบร้อย โอเค และตอนนี้ก็คือการช่วยเหลือคนครั้งที่แปดนะ ซึ่งมันมีน้องคนหนึ่งเลเวลแปดร้อยสี่สิบแปดเขาขอให้ผมเนี่ยช่วยฆ่าเจ้าทะเลหรือว่า Sea Beast ซึ่งผมก็ไม่ขัดอยู่แล้ว เพื่อเฉลิมฉลองให้กับ tier สิบของผม ซึ่งโลกสองเนี่ยเจ้าทะเลบอกเลยว่าเกิดยากพอสมควร ถือว่าโชคดีพอสมควรนะ เพราะว่าล่องเรือมาไม่ถึงห้านาทีก็เจอเจ้าทะเลแล้ว ยังอยู่นะ น้องเขายังอยู่นะ เรียบร้อย ผมช่วยคนไปสำเร็จแปดครั้งแล้วทุกคนมารอดูกันซิว่าสองครั้งสุดท้ายเนี่ย จะเป็นการช่วยเหลือแบบไหนที่รอให้ผมเข้าไปช่วยเหลือ โอเค และนี่ก็คือการช่วยเหลือครั้งที่เก้านะ ซึ่งไอคนนี้เนี่ยมันบอกให้ผมมาทำการจัดการไอบอสเจอร์มี่ตัวนี้ จัดให้ไม่ต้องห่วง สบายสบาย เอ้า เฮ้ยโดนผมฆ่าตาย เดี๋ยวต้องรอเขาก่อนนะ เขากำลังบินมาด้วยความเร็วเหนือแสง เอ้ย เหนือเสียงดิ ตอนนี้บอสเจอร์มี่เนี่ยก็รีเลือดแล้ว โอเค เลเวลเขา up นะ เนี่ยน้องก็บอกว่า thank you แล้วนะ ตอนนี้ผมช่วยคนไปสำเร็จแล้ว เก้า ครั้ง มาลองดูกันว่าครั้งที่สิบเนี่ย จะเป็นการช่วยเหลือแบบไหน โอเค แล้วตอนนี้เนี่ยมีคนขอให้ผมช่วยลงดันแมกมาปีนบันไดขึ้นไป มีคนรอกันอยู่แล้วนี่ มีคนรอกันเพียบเลยตอนนี้มากันหลายคนน่าจะชิวๆ แต่รู้สึกว่ารู้สึกว่าสิบครั้งมันจะยังไม่พอนะ เดี๋ยวครั้งที่สิบเอ็ดเนี่ยผมจะไปที่โลกหนึ่งโลกที่ผมจากมา แล้วก็ไปสุ่มผลแจกเด็กแล้วกัน โอเค ตอนนี้โรงงานเกิด แต่ว่าไปตีไม่ได้ เพราะว่าติดภารกิจอยู่ ภารกิจช่วยคน มีคนพิมพ์แชทมาบอก ตีโรงงานแล้วได้ผลสปริง <laughs> โอ้โห หัวจุ่มลาวาไปหน่อยนึง เรียบร้อยนะ ภารกิจครั้งที่สิบของผมก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อย ไปดูซิว่าโลกหนึ่งเนี่ยมีคนต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่า ซึ่งที่ที่ยอดฮิตที่สุดก็คือเกาะลิงทางนั้น เลเวลหนึ่งร้อยต้องการความช่วยเหลือหรือไม่ ใครใครวิ่งมา ใครวิ่งมา น้องเลเวลหนึ่งร้อยนะ Who need my help ที่นี่มีใครต้องการความช่วยเหลือไหม นั่น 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 อ้าวดูดูดูมันดูมันดูมัน มาช่วยแล้วทำไมต้องทำร้ายกันด้วย เอาดูดูอื้อหือเอาเอาใครชนะ เอาดูสิไอ้สองคนนี้เอาสู้กันใครจะชนะ อืมฟรุตพีตามมา เดี๋ยวจะไปสุ่มผลให้ไอ้น้องคนนี้นะพร้อมไหมตอบว่า yes โอเค Random Fruit by ได้ผลไฟ เอาไหม ถามก่อน โอเค เขาบอกว่า yes นะ เอาไปเลยกด drop โอเค เขาได้ผลไฟของผมไปแล้วนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย